สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนรวยก่อนเลขเด็ด 3 ตัวตรง 3 สูตรง่ายๆย่อยๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็น 10 ล่างบวกกัน 2 ครั้งบวกหลักแสนบวกหลักหมื่น สูตรที่ 2 จะเป็นหน่วยล่างบวกกัน 2 ครั้งบวกหน่วยบนบวก 10 บน และบวกหลักร้อยค่ะ สูตรที่ 3 ค่ะจะเป็นหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักหมื่นและบวก 10 ล่าง ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เรามาทำการคำนวณงวดก่อนหน้ากันก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็แทนตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 0 บวก 0 บวก 3 บวก 7 ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 10 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 0 ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 8 บวก 8 บวก 5 บวก 0 บวก 8 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 29 นะคะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 9 ค่ะ สูตรที่ 3 ค่ะจะได้เป็น 3 บวก 5 บวก 8 บวก 7 บวก 0 ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 23 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 3 นะคะ และเลขเด็ด 3 ตัวตรงในงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขที่ออกนั่นคือ 093 ก็เป็นตัวเลขในสูตรนี้นะคะ ที่เข้าเต็มๆกันไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณรู้ก่อนออกนะคะ กับเลขเด็ด 3 ตัวตรง ในงวดที่ 30 ธันวาคม 2565 ก็ทำการคำนวณให้ตรงตัวเลขตามสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 1 บวก 1 บวก 8 บวก 4 ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 14 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 4 ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 4 บวก 4 บวก 3 บวก 9 บวก 0 ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 20 นะคะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 0 ค่ะ สูตรที่ 3 ค่ะจะได้เป็น 8 บวก 5 บวก 0 บวก 4 บวก 1 ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 18 นะคะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 8 ค่ะ และเลขเด็ด 3 ตัวตรงรู้ก่อนออกในงวดที่ 30 ธันวาคม 2565 แนวทางเด็ดตัวเลขที่เราคำนวณได้ก็จะได้เป็น 408 ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็น 804 และ 048 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย